อนุภาคใหญ่นะคะรูขุมขนเราเล็กนิดเดียวค่ะน้ำมันก็เลยซึมสู่ผิวไม่ได้ดีถ้าเรากำลังใช้น้ำมันอย่าง ไม่ถูกต้อง ของอโรมาตลอดเวลาทำให้เราผ่อนคลายถ้าเราลูบผิวเราแล้วอะค่ะเราจะต้องรู้สึกเลยเหมือนกับการที่ทา body lotion ไม่มีผิดเพี้ยนเลย สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องเรียนความงามค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เนี้ยนะเราได้แช่น้ำอุ่นๆสบายใจไปแล้วนะคะขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ยพี่ปุ๊กก็เมื่อกี้ติดเอาไว้ว่าหลังจากที่เราเนี่ยแช่น้ำอุ่นๆจบเรียบร้อยแล้วน้ำที่มีทั้ง โฟมสบู่ที่มีเนื้อโฟมเนียนนุ่มนะคะแล้วก็หยดอาโรมา oil ลงไปด้วยเพื่อที่เราจะได้นอนแช่น้ำแล้วก็มีกลิ่นอโรมาที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมีชีวิตชีวาแล้วก็รู้สึกอารมณ์ดีไปแล้วนะคะหลังจากขึ้นน้ำมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอย่างแรกเลยค่ะก็คือการใช้น้ำมัน นี่ดูแลผิวของเราก่อนนะคะวิธีการใช้น้ำมันที่ถูกต้องนะคะมีหลายๆคนกำลังฟังพี่ปุ๊กอยู่แล้วบอกพี่ปุ๊กคะน้ำมันหรอมันเหนอะหนะนะคะถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เราใช้น้ำมันนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าและผิวตัวนะคะแล้วเรารู้สึกค่ะว่ามันเหนียวเหนอะหนะแสดงว่าเรากำลังใช้น้ำมันอย่าง ไม่ถูกต้อง เพราะว่าการที่เราใช้น้ำมันโดนผิวนะคะสิ่งที่เรารู้สึกได้อะค่ะก็คือว่าเราเวลาที่เราลูบผิวเราแล้วอะค่ะเราจะต้องรู้สึกเลยเหมือนกับการที่ทา body lotion ไม่มีผิดเพี้ยนเลย นะคะแต่จะทำยังไงพี่บุ๊กจะบอกงั้นเริ่มต้นค่ะจากการที่เมื่อกี้เราอาบน้ำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราไปล้างตัวให้สะอาดแล้วเนอะไม่ใช่ขึ้นมาจากฟองอย่างนี้ทั้งหมดไม่ได้นะคะต้องไปล้างตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะเสร็จพอล้างฟองออกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้แหละแต่ที่ตัวเรากำลังเปียกอยู่ใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องซับตัวให้แห้งค่ะเราแค่เอามือของเรานะคะลูบน้ำออกจากผิวของเราให้มันมีความหมาดๆนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็เท oil นะคะลงบนมือเรานะคะ ลงบนมือเราสมมุติว่าเราจะใช้ที่แขนนะคะสมมุติเราจะใช้ที่แขนนะคะเราก็เท oil ลงบนมือเรานะคะเรา warm ค่ะแล้วเราก็นวดลงไปที่ผิวตัว ก็นวด นะคะที่ผิวตัวเรานะคะเสร็จแล้วถ้าเรารู้สึกได้ว่ามันหนัก เพราะว่าอะไรคะทำไมเริ่มต้นก่อนก็คือว่าทำไมเราถึงจะต้องให้ตัวเราเนี่ยเปียกหมาดนะคะและเราถึงทา oil เช็ดให้แห้งเลยไม่ได้หรอนะเป็นเพราะว่าอนุภาคน้ำมันค่ะจะมีอนุภาคใหญ่มากเลยนะคะแต่ น้ำจะทำให้น้ำมันอนุภาคเล็กลงเวลาน้ำมันอนุภาคใหญ่นะคะรูขุมขนเราเล็กนิดเดียวค่ะน้ำมันก็เลยซึมสู่ผิวไม่ได้ดี นะคะแต่น้ำจะทำให้น้ำมันมีอนุภาคเล็กลงถ้าใครอยากจะทดลองนะคะลองเอาแก้วใบหนึ่งนะคะแล้วหยดน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะน้ำมันพืชที่บ้านก็ได้นะคะหยดลงไปในน้ำนะคะเราจะเห็นเลยว่าอนุภาคน้ำมันใหญ่มากเลยแล้วเราลองเอาช้อนส้อมหรือตะเกียบก็ได้นะคะตีน้ำมันค่ะแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าน้ำมันที่เป็นอนุภาคใหญ่มากๆนะคะมันจะกลายเป็นอนุภาคเล็กๆๆๆๆอยู่ในน้ำนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราตีไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอนุภาคน้ำมันยังไม่เล็กพอนะคะให้เรารู้ไว้ได้เลยค่ะว่าน้ำปริมาณน้ำที่เราใช้ต่อน้ำมันมันน้อยเกินไปนั่นเองฉะนั้นเหมือนกันเวลาที่เรา ลูบผิวนะคะน้ำบนผิวเราเนี่ยนะคะจะแตกน้ำมันให้เป็นเล็กๆเพื่อจะให้มันซึมสู่รูขุมขนค่ะเสร็จแล้วค่ะถ้าเรายังรู้สึกเหนียวเหนอะหนะอยู่ค่ะแสดงว่าน้ำที่มีค่ะน้อยเกินไปสิ่งที่เราทำนะคะเราก็แค่เอามือของเราเนี่ยนะคะไปอังรอน้ำมาค่ะแล้วก็ลูบวอร์มใหม่นะคะลูบกลับไปใหม่ค่ะหลายๆรอบหลายๆรอบหลายๆรอบไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกได้ว่ามันไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยจะแห้ง นะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามีความชุ่มชื้นถ้ามันยังมีน้ำอยู่อาจจะผ้าซับเล็กๆก็จะรู้สึกได้เลยว่ามีความชุ่มชื้นมากนี่แหละคือทาน้ำมันที่ถูกต้องนะคะโดยการใช้น้ำหรือความชื้นบนผิวเนี่ยเพื่อที่จะนำน้ำมันเนี่ยลงสู่ผิวหลังจากที่ใช้จบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะรู้ได้เลยค่ะว่าโอ้ น้ำมันนะคะที่จะทำหน้าที่ดูแลผิวของเรานะคะก็จะบำรุงผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ได้กลิ่นของหอมของอาโรมาตลอดเวลาทำให้เราผ่อนคลายถ้าใครจะไปนอนแล้วนะคะพี่ปุ๊กรับรองเลยค่ะว่าเราจะนอนได้อย่างหลับสบายแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะเราลองกลับไปใช้น้ำมันให้โอกาสน้ำมันอีกทีนึงนะคะน้ำมันที่เราเคยบอกว่าอุ้ยฉันไม่อยากใช้เลยเพราะมันเหนียวเหนอะหนะลองทำวิธีแบบพี่ปุ๊กนะคะแล้วดูสิคะว่าน้ำมันที่เคยเหนียวเหนอะหนะน้ำมันที่เราเคยรังเกียจเขาวันนี้เราจะรักเขามากที่สุดยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดูซิว่าพี่ปุ๊กจะพาไปดูแลผิวตัวเรื่องอะไรอีกขอบคุณมากที่ช่วยติดตามในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ